สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจาก ที่ผมไม่ได้ทำ ปุ๋ยมาค่อนข้างนานครับ วันนี้ก็มาทำปุ๋ยในถังนะครับ ก็ ขั้นตอนคล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือว่า มันจะมีใบไม้แห้งนะครับ แล้วก็เศษผักสด แล้วก็กากกาแฟใช้แค่สามอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เอ่อผม ทำคราวนี้ไม่ได้ใช้พวกเนื้อสัตว์เลยนะครับ ใช้แต่เศษผัก ที่เห็นเนี่ยครับ เขียวๆผัก คะน้าเปลือกกล้วยมั่งอะไรมั่งนะครับ แล้วก็เป็นช่วงนี้ใบไม้ร่วงเยอะก็ใช้ใบไม้แห้งนี่แหละครับ แล้วก็กากน้ำตาลนะครับ ส่วน อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยหมักที่ทำไว้แล้วสักระยะหนึ่ง แต่ว่ามันก็ยังไม่ ไม่ไม่หมักได้เป็นปุ๋ยหมักได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ทำน่าจะสัก เกือบเกือบเดือนหรือประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เอามาคอยโรยข้างหน้ามัน ไม่เยอะหรอกครับ ตัวโรยข้างหน้าก็โรยนิดเดียวนะครับ ก็ ลองดูนะครับ เดี๋ยวค่อยๆติดตามดูนะครับ จะพยายามอัปเดต วันนี้วันที่วันที่ถ่ายนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะครับ ยี่สิบห้า ตุลา ก็เดี๋ยวคอยดูนะครับว่ามันจะเสร็จ เมื่อไหร่ คิดว่ามันก็คงจะ ยุบตัวลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะปล่อยไว้แบบนี้แหละ ก็เดี๋ยวถ้ายังไง ลองมาติดตามนะครับ วันนี้มาแบบสั้นๆ เพราะว่า ช่วงนี้ธุระเยอะมากมายเลยนะครับ สวัสดีครับ